สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาหลายเพลงมากเลยนะครับผม อย่าลืมช่วยกันร้องด้วยนะครับ โอเคไหมครับผม โอเคไหมครับ มาเริ่มเพลงแรกกันเลยดีกว่า โอเคไหมครับผม ข้างหลังได้ยินไหมครับผม ให้เพิ่มเสียงกีตาร์ไหมครับ คุณแล้วตอบได้เลยนะ <laughs> ตอบตามแฟนๆ หากคุณตื่นตอนเช้า พบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ แต่คุณก่อนเข้านอนแล้วพบว่ามีช่อที่ไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาคิดถึงคุณ ด้วยถ้อยคำอ่อนละมุน ว่าคืนนี้ฝันดีรีบเข้านอน ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลใครส่งให้ใครผิดหรือเปล่าไม่ต้องเดารอแค่รับมันไป โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คนก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกลจำได้ไหมก็ยังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้ใช่ไหม เมื่อไรจะลมฝนตัวเปียกปอนหนาวกายต้องรีบไปให้ทัน ในใจหวังเพียงขอมีร่มสักคัน ก็ไม่ต้องตกใจจากคุณบังเอิญเห็นมันวางอยู่ตรงนั้น
ถ้าบังบอกนะคะ
ก็จะเป็นใครไปได้ไม่ต้องวุ่นวายเก็บไปคิดลึกสักนิดก็คงรู้กัน อย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คนก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมก็ยังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิ ม คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้ใช่ไหม โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมก็ยังเป็นห่วงคนเหมือนเดิม ไม่ต้องสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ ดูแลระยะไกลจำได้ไหมก็ยังเป็นห่วงคนเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร สวัสดีครับผม ก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ มิวสุภสิทธิ์ครับผม ก็วันนี้ผมมีแขกรับ
ในคืนนี้ คืนที่ฉันเคียงได้อยู่ตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้พบกันในคืนที่เธอยืนกายอยู่ซับฉัน ข้อมูลคนนั้นยังไม่ลืมไปจากใจเราก็กัน แกล้งท้องน้ำตาเราจะเพียงใต้แสงจันทรามีเธอกับฉัน คืนนี้เราอยู่ข้างกัน ไม่อยากไปไหนเลย ให้ก็ทำเพลงยังไม่ตั้งติดเชื่อใจกันสิ่งนี้ไม่ต้องปิดอย่าทำคนใจจะมีเฟซไหมอย่าจะกลับไปไล่ไล่คนดีอุ้ยฉันไม่ต้องโกรธไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอโกรธแต่คืนนี้ยาวแล้วทำไมเราต้องโสดว่าแค่คือแบบเดิมได้โปรดนะรัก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 ที่สุดหรือไม่ แค่เท่านั้น you wanna be with me but you night อยู่ด้วยกันหรือเปล่าฉันบอกแค่ผมรู้ว่าคนที่อยู่กับผมหรือเปล่าเพราะผมนะไม่เคยทำอะไรไม่มีอะไรแล้วไม่มีใครผมว่าอย่างนั้นแล้วผมจะสมมาแต่เกิดขึ้นในใจรักที่การยังหายไกลในคืนนี้ ในคืนที่ฉันเคียงได้อยู่ตรงนี้
เรามีพ็อปมาด้วยนะ เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วเห็นแล้ว พูดไว้ก่อนเผื่อใครไม่ยังไม่เก็ต มันเป็นแฟชั่น
จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ Season of You
เธอคือเพลงรัก
ที่ฉันจะฟังก่อนนอนทุกครั้งเธอคือความฝันดีในราตรีที่ยาวนาน วันนี้
คือวันนี้
พรุ่งนี้และทุกๆวันของฉันคือคนสุดท้ายที่ใจของฉันจะหยุดไว้ You and me ทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ สุภาษิต จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ สุภาษิต Season of You
มิวทำไงดี
เราก็เลยรู้สึกว่าในการปล่อยตัวซิงเกิลสองการปล่อยตัว
เฮ้ยตอนแรกว่าจะอุบไว้เป็นความลับไม่ทันแล้วเล่าเลยดีกว่าซิงเกิลสองเล่าเลยเล่าเลย
เล่าเลยได้ใช่ไหม ก็ซิงเกิลสองจะมีเขาเรียกปล่อยตัวหรือว่าอะไร
เปิดตัวเปิดตัว
เปิด ตัว
ปล่อยตัวเป็นงานวิ่งเลย
ก็งานเปิดตัวซิงเกิลสองครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจัดในที่ที่แฟนๆทุกคนสามารถมามีส่วนร่วมได้ ครับผมก็
ราชมังเลยเหรอคะ
เพราะมันเราให้เข้าฟรีนะ <laughs> เราสมัครอาจจะแพงไปนิดนึง ก็
เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวแฟนเขาบอกไม่เป็นไรจ่ายตังค์ได้
เมื่อตอนแรกคือ ของทันเดอร์โดมอ่ะตอนแรกเราจะไปทันเดอร์โดมแต่ว่าพอไปคุยกับเขาแล้วเรื่องด้วยเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องสุขอนามัยเรื่องโควิดอะไรพวกนี้ครับผมมันจำกัดได้แค่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
1,700 ถึง 1,900 ครับผม เราก็เลยเปลี่ยนเป็นยูเนียนฮอลล์แทน ได้ 2,700 ที่นั่งครับผม
งั้น
ก็
ย้ำอีกทีนิดนึงแฟนคลับขาดูแลตัวเองนะคะใส่หน้ากากด้วย ใครไม่ได้ใส่แอบเห็นนะใส่หน้ากากนะ โอเค เอาท่าที่สอง เอาท่าที่สาม ท่าที่สี่ค่ะ เอาท่าที่สี่ท่าที่สี่ เอาเมื่อกี้สามเหรอ สามยังไม่ได้เลยหรืออะไร อ่ะนับสามนับสาม เอาท่าที่สี่ อ่ะท่าสุดท้ายท่าที่ห้าค่ะ โอเค ต่อไปแฟนคลับทำหน้าเพราะเดี๋ยวคุณมิวจะเซลฟี่กับแฟนคลับจากบนเวที เอาเองเข้ากล้องด้วยเร็วๆเร็วๆเอ๊
แต่จักรแลเปียก ถ้าถอดมาก็จักรแลเปียกไง โอ้โหเป็นวงเลย อย่าเลยอย่าเลย กระดุมติดเยอะไปเหรอ I see I see พอเป็นกระใส เอาสร้อยมันติด เราต้องเก็บเหรียญตลอด ขอท่าอะไรอะ
แบงค์ตก
แบงค์พันตกแบงค์พันตก ไหม อะไรตกนะครับ
หัวใจตก
ต้องรีบเก็บสิ ทำไมดีเลย
1 นาทีสุดท้าย
แล้วผมขอแบบเซลฟี่เองได้ไหมครับ ขอมือถือนะครับ
ขอมือถือหน่อยครับ ทำไมเดี๋ยวนี้ติดน่ารักจังเลยอ่ะ
ฮะ ฮะ ขอท่าเซ็กซี่ ฮะ เดี๋ยวฝากเล่นเกมส่งมาหน่อยครับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ยิน ขอท่าเซ็กซี่หน่อย เดี๋ยวผมขอเซลฟี่ก่อนนะครับผม ต้องยังไงดี หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ไม่รู้ว่าเห็นไหมบอกไปก่อน
ไม่เห็น
ไม่รู้ว่าเห็นไหมบอกไปก่อน เออ
เมื่อกี้ขออะไรนะ อะไรครับ น่ารักดีครับผม
ไหม
อยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกรูปนั้นลง story อะ
เออเออเออ ไอ้ดื้ออะ
เออ
ไม่ได้ยินแน่เลยเราต้องถามยาว
ไม่อยากแหกปากเลยอะ
ต้องถามพรุ่งนี้
ถามพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ไม่มีเวลาแล้ว2 นาที ไม่2 นาทีแค่พูดกันตอนอะไรนะ ตอนแฟนแตกออกมาโอ้ย
อ่ะเราจะเริ่มนับถอยหลัง
รู้แล้วรู้แล้ว
10 วินาทีสุดท้าย
ไปถามเดตินี่
10
อ๋อ
9
อ๋อ
8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
สวัสดีครับทุกคน
ขอเสียงดังๆให้กับพี่มิวอีกหนึ่งครั้งครับ
ขอบคุณนะครับ รักทุกคนนะครับผม
รักเหมือนกันค่ะ
ทุกคนก็รักเห็นไหมใครๆก็รักนะฮะน่ารักไหมครับ
น่ารักค่ะ
น่ารักมากๆนะฮะเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง
รักใครรักใคร
รักมิวรักมิว
รักใคร รักใคร
รักมิวรักมิว
รักใครรักใคร
รักมิวรักมิว
ตบมือ โอเคเดี๋ยวนี้ให้พี่มิวไปพักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมสนุกสนานกันวันนี้นะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม ขอบคุณนะครับ เดินทางกลับปลอดภัยนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เจอกันคราวหน้านะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ
และสำหรับแฟนคลับคนไหนนะครับที่รอเตรียมตัวที่จะไปส่งพี่มิวที่รถเนาะเรียงแถวให้เรียบร้อยเราจะไม่
ไม่ไปอ่ะ
สเปะสปะกันนะฮะเข้าแถวเรียง